ประมงก็มีการจัดทำแผนปฏิบัติการบริหารจัดการทรัพยากรปูม้าของประเทศไทยอย่างยั่งยืนนะครับหลังจากพบว่าปริมาณทรัพยากรปูม้าหรือว่าปูม้าของเรามีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องในทุกปี กรมประมงและองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลหรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ นะครับร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ในการบริหารจัดการทรัพยากรปูม้าของประเทศไทยอย่างยั่งยืนลดการเกิดภาวะทำประมงมากเกินขอบเขตหรือ overfishing ในปูม้าซึ่งเป็นสัตว์น้ำที่มีความสำคัญและมีคุณค่าต่อเศรษฐกิจไทยเนื่องจากปูม้ามีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องโดยกำหนดกลยุทธ์ในการปรับปรุงการเชื่อมโยงข้อมูลทรัพยากรและการทำประมงปูม้าและการฟื้นฟูปูม้าควบคู่กับการทำประมงปูม้าส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการใช้ทรัพยากรปูม้าอย่างรับผิดชอบซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมทั้งในภาครัฐและเอกชนและชุมชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรปูม้าแผนระยะปฏิบัติงานมี สี่ ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นำร่องที่อ่าวบ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานี นางสาววารินธนาสมหวังผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการประมงกรมประมงก็กล่าวว่าจากข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการจับปูม้าได้มากถึง สี่หมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ตัน แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ลดลงเหลือเพียง สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบสอง ตัน ซึ่งคาดว่าหลังจากการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการแล้วจะมีปูม้าเพียงพอต่อความต้องการในการบริโภคและอุตสาหกรรมแปรรูปทั้งยังเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์สัตว์น้ำชนิดอื่นๆด้วย